ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะรวมถึงพี่ยีนด้วยนะ
ครับ
พี่ยีนเนี่ย พี่ยีนบอกว่าจะส่งไตปลาไปจากนครศรีธรรมราชนะ
อ๋อ
นะครับ
ไตปลาแห้ง
ไตปลาหลานโปย้วน
อ๋อเคยเคยทานตอนนั้นเอาไว้ให้ทานอยู่ที่ที่รายการนะโอ้ยเครื่องเทศนี่ถึงพริกถึงขิง
ใช่ใช่ส่งมาให้พวกเราทานอยู่นะเดี๋ยวทีมงานขึ้น เออขึ้นหน้าจอหน่อยขึ้นหน้าจอหน่อยนะน่ารักมากคือแกก็ช่วยเหลือพี่น้องที่แกอยู่นครก็ช่วยคนที่นครอยู่ที่ลำบากยากไร้นะผมก็เห็นว่าแกก็ไปช่วยโน่นนี่นั่นก็ไปช่วยชาวบ้านอยู่
ไตปลาที่นี่นะ อืม ครับ อืม ครับ
ได้ฟังน้องก็บอกไห้หน้าช่องซ่านจานนี่เดี๋ยวส่งพุงปลาไปให้กินสักสามขวดว่ะ
พุงปลาก็คือแกงไตปลานะคุณผู้ชม
ไตปลาไตปลาแห้ง
ภาคใต้เขาเรียกพุงปลา
พุงปลานะได้ขึ้นขึ้นหน้าจอหน่อยขึ้นหน้าจอหน่อยนะ
ฮะ เป็นพุงปลาโบราณนะตอนนั้นเอามาที่รายการก็ผมได้มีโอกาสชิมอร่อยมากถึง
ของแกในเผ็ดต้องล้างลิ้นอ่ะ
โอ้ถึงเครื่องจริงๆนะ
<laughs> ถึงถึงเครื่องเผ็ดถึง
แหมกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดเลย
ใช่จะสั่งซื้อพี่เขาก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์โทรเนี่ยนะ
แล้วคุณผู้ชมประหยัดมากนะฮะเอาแบบนี้กินกับข้าวเนี่ยอยู่ได้หลายอาทิตย์เลย
อ่า แล้วก็สมมติว่าเอาไปหนึ่งขวดเนี่ยนะ
อืม
เอาไปเอาไปใส่น้ำผสมน้ำเพิ่มเติมได้นะคือคือลดความเข้มข้นใช่ใช่ใช่
ครับ คือถ้ามันเผ็ดเกินอ่ะ คือถ้าไม่ใช่คนใต้กินมันจะเหนื่อยหน่อย
เออแต่อร่อยคือเหนื่อยอร่อยอร่อยเพราะนี่แหละนี่ฟังเมื่อกี้บอกจะส่งไปให้ขอบคุณมากแล้วก็เงินที่แกได้นะแกก็เอาไปช่วยชาวบ้านเนี่ย
<laughs> เผ็ด ครับ อืม ใช่ฮะ
นี่คือความน่ารักแกเป็นนักกฎหมายด้วยนะ
หลานโปย้วน
ปัญหาปรึกษาฟรีเนี่ยโทรไปได้เหมือนกันนะ
ครับผม
และอยู่ทีมงาน เอ็น บี ที เราที่นครศรีธรรมราชเนี่ยื
อ ม
ร่วมกับคุณจิมมี่
ครับ
นะครับคุณจิมมี่ห้างที่นครอ่ะเออเนี่ยขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งช่วยกันอย่างนี้ครับร่วมไม้ร่วมมือ
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ เบอร์แกงไตปลาโปย้วนเนี่ยนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สาม หก สาม ศูนย์นะ
อยากทานแล้วเหรอ
ศูนย์ เก้า สาม ห้า แปด ศูนย์ สาม หก สาม ศูนย์
อ่า
หลายคนบอกว่าส่งมาหน่อยหิวนะ
เออเอาพี่ยีนบริการราคาพิเศษไปจากเอ็น
เออ
บี ที ลดลดให้กับเขาด้วย
บอกด้วยนะว่ามาจาก เอ็น บี ที ฝากพี่ยินลดด้วยเออ
อื มลดราคา
นะครับช่วยเหลือกันช่วงนี้
เออ
รับประทานอาหารแบบนี้ประหยัดคุณผู้ชมในช่วงนี้นะอย่าเสีย
แกมีน้ำใจอ่ะแกมีน้ำใจน่ารัก
คิวกันเยอะ ครับ
นะครับ